โหใครจะเชื่อเอ้าว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว นักแจ๋วเสียจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนี่ยตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน30เฮ้โหแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวยคนสวยใส่เอวให้ดูหน่อยแล้ว จะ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 
โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้โคตรกองหน้าจากค่ายบาเยิร์นได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกยุคหนังยุคปัจจุบันผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้หากดูจากโปรไฟล์ตลอดช่วงที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่เพราะพี่แกรักษามาตรฐานความคงเส้นคงวารักษามาตรฐานได้ดีไม่มีตกวันนี้สิ่งที่ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าอยากนำเสนอก็คือปัจจัยอะไรบ้างที่ยังคงทำให้โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยังคงอยู่จุดพีคของอาชีพถึงแม้อายุอานามจะปาเข้าไป 31 ปีแล้วก็ตาม เริ่มจากฟอร์มการถล่มประตูล่าสุด1ประตูที่เกิดขึ้นในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันที่บาเยิร์นบุกไปเชือดน้องใหม่ยูเนียนเบอร์ลิน 2-0 นับเป็นประตูที่ 26 ในลีกซีซั่นนี้เป็นประตูที่ 40 รวมทุกรายการทำให้พี่เลวานกลายเป็นนักเตะคนที่ 3 ต่อจาก Messi และ Ronaldo ที่ระเบิดสกอร์ได้แตะหลัก 40 ประตู 5 ปีติดต่อกันซึ่งเคล็ดลับที่ทำให้สถิติสุดยอดนี้เกิดขึ้นได้หลักๆน่าจะเป็นการมีความกระหายและพี่เลวานสามารถรักษามาตรฐานความคงเส้นคงวาได้เป็นอย่างดีฟังดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆเป็นอะไรที่โคตรยากจริงๆลองตื่นตี 5มาวิ่งทุกเช้าสิครับเอาให้ได้2ปีนะแค่นี้เราก็ไม่เอาแล้วเรื่องที่2ดูแลตัวเอง
สำหรับผมเนี่ยนะครับผมขอบอกเลยว่าช่วง pre-season ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ผมสามารถยกระดับประสิทธิภาพของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมครับส่วนตัวผม happy มากๆกับสิ่งที่ทำตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มีเวลาปรับปรุงแก้ไขตัวเองเลยดังนั้นเนี่ยใน season การฝึกซ้อม 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันช่วยให้ผมปรับความสมดุลในตัวเองได้เยอะมากเลยนะครับผมพยายามรักษาความฟิตรักษาสุขภาพให้ดีหากคุณไม่คำนึงถึงเส้นทางในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากที่รักษามาตรฐานการเล่นในฟุตบอลระดับสูงให้คงอยู่และสิ่งที่สำคัญเนี่ยนอกเหนือจากการลงเล่นในสนามและการฝึกซ้อมนะครับสิ่งที่คุณทำอยู่ที่บ้านนับว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะมันคงสุดยอดมากๆนะครับหากผมยังสามารถลงเล่นในเกมฟุตบอลระดับสูงได้อีก 3-4 ปีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องนี้แต่ผมก็จะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วกันนะครับโอเคไหมอะ
นี่เป็นส่วนบทสัมภาษณ์หนึ่งแบบ Exclusive ที่พี่เลวานเอ่ยเอาไว้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันบ่งบอกว่าพี่แกเป็นคนที่ใส่ใจดูแลตัวเองมากนี่เป็นสิ่งที่นักกีฬาทุกคนควรเอาเป็นแบบอย่างเพราะถ้าคุณยังรักในสิ่งที่คุณเป็นและอยากยืนระยะให้ได้นานที่สุดการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เล่นทำเอานักฟุตบอลเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไป ราวๆ2 เดือน และในช่วงเวลาเดียวกันเราก็เห็นนักฟุตบอลหลายๆคนนะครับวินัยเสียมีความประพฤติไม่ดีฝ่ากฎล็อกดาวน์ไปสร้างวีรกรรมส้นตีนต่างๆนานามากมายแต่สิ่งที่พี่เลวานทำในแต่ละวันคือการคุมอาหารหมั่นออกกำลังกายฝึกซ้อมร่างกายฟิตก็อย่างที่พี่แกพูดเอาไว้แหละครับพี่แกยังอยากโลดแล่นผจญภัยในเกมระดับสูงต่อไปอีก 3-4 ปีดังนั้นถ้าคุณอยากให้ฝันตัวเองเป็นจริงแค่พูดเฉยๆมันไม่เกิดขึ้นมันต้องลงมือทำด้วยครับเรื่องต่อมาแรงบันดาลใจก็อย่างที่ใครเขาพูดกันว่าคนเราเนี่ยนะมันอยู่ได้ด้วยความหวังการตั้งเป้าหมายและมีความฝันสำหรับนักฟุตบอลแล้วนะครับสิ่งที่เป็นความหวังเป้าหมายความฝันพวกเขาก็คือการได้ค้าแข่งในลีกใหญ่ๆได้ค้าแข่งสโมสรในฝันได้รับการยอมรับการเดินตามรอยนักฟุตบอลที่เป็นไอดอลของเราการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆซึ่งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเคยพูดเอาไว้ครั้งหนึ่งว่า
ผมเติบโตมาด้วยความฝันที่อยากลงเล่นในสนามที่มีแฟนบอลประมาณสัก 80,000 คนครับ และเมื่อเราย้อนกลับไปสมัยผมเป็นดาวรุ่งที่โปแลนด์นะครับ ประเทศของเราเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่มีผู้เล่นระดับโลกอยู่เลย และผมก็คิดจะทำให้มันเกิดขึ้น คือผมจะเป็นผู้เล่นโปแลนด์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับ ผมคิดการใหญ่ครับ ผมมองไปที่ผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก และผมก็คิดเลยว่าทำไมผู้เล่นจากบ้านกูเนี่ยนะ จะสามารถกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกไม่ได้วะ ตอนผมอายุ 6 ขวบเนี่ยผมจำโรเบโต บัจโจได้ในบอลโลกปี 94 พอตอนผมอายุ 10 ขวบ ตอนนั้นเดลปีเอโรเป็นนักเตะที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผม จากนั้นมาก็เป็นอองรี เขาเป็นนักเตะที่โคตรมหัศจรรย์และมันไม่ใช่แค่แนวทางการยิงประตูที่ถล่มทลาย แต่มันยังเป็นการเล่นเพื่อทีม ซึ่งวันนั้นผมดูในทีวี ผมต้องการจะเป็นแบบนั้น และมันต้องเป็นแบบในฉบับของโรเบิร์ตนั่นคือผมนี่แหละ และผมเชื่อตลอดว่าผมจะเป็นจริง
สิ่งที่พี่เลวานได้พูดออกมามันเกิดขึ้นจริงแล้วหลายข้อ ทั้งการได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลสนามราวๆ 80,000 คน ได้กลายเป็นผู้เล่นที่ดีสุดของโปแลนด์ตลอดจนการได้กลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งทุกอย่างมันมาจากความหวัง เป้าหมาย ความฝันล้วนๆ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นโลกลูกหนังยุคนี้เชื่อว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็คงมีลีโอเนล Messi และ Ronaldo เป็นแบบอย่าง และพยายามจะทำทุกๆอย่างให้ได้เหมือนกับ 2 คนนี้ที่ Messi และ Ronaldo ต่างอายุอานามปาเข้าไป 32 และ 35 ตามลำดับ แต่ยังรักษามาตรฐานความคงเส้นคงวาเรื่องฟอร์มการเล่นและความฟิตได้อย่างดีเยี่ยม หลายคนเชื่อว่า 2 คนนี้ยังสามารถยืนระยะในฟุตบอลได้อีกหลายปี ซึ่งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับตัวพี่เลวานเช่นเดียวกัน มันจะเกิดขึ้นหรือไม่ อันนี้เราไม่มีทางรู้ได้ เพราะในโลกฟุตบอลนะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แม้ไม่ต้องมีปาปิก้า แต่ที่รู้ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เลวานทำอยู่ มันคือเคล็ดไม่ลับที่ทำให้เขายังยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุดของอาชีพ นั่นคือการใส่ใจดูแลตัวเองนั่นเอง และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากเรื่องมันเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ